สวัสดีครับ วันนี้ขอ นำเรื่อง ที่ ในอดีตเมื่อ ห้าสิบหรือหกปีหกสิบปีก่อนนะครับ เรามีประเพณี รับประทานข้าว อาหารต่างๆกินข้าวบ้านเราสมัยก่อนนะครับ ในอดีตเมื่อ สี่สิบห้าปีย้อนยุคไปนะครับ จะเห็นว่าการวิวัฒนาการวันนี้มันเปลี่ยนแปลงมากหรือว่าสมัยก่อนเรามีมีข้าวนะครับมีข้าวไว้กิน เราจะใช้ ทัพพี ตักข้าวนะครับตักข้าว แล้วก็ นำข้าวมาใส่ถ้วยชามไว้อย่างนี้ครับ การกินข้าวก็จะล้อมวงครับนั่งกินกันนี่คนนั่งล้อมกันอย่างนี้ครับมีอาหารสำรับตรงกลาง ที่สำคัญก็คือ น้ำในแก้วนี้นี่เป็นน้ำครับ สำหรับใช้ล้างมือในชามนี้ก็ กะละมังนี้ต้องมีน้ำไว้ล้างมือครับเพราะกินข้าวสมัยก่อนใช้มือนะใช้มือในการชุบเปิบเอากินข้าวไปในปากเรานะครับตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ผมก็ ถูก สั่งสอนให้อย่างนี้เวลาท่านกินข้าวเราต้องมานั่งดูพ่อแม่กินแล้วไอ้น้ำสมัยก่อนเราก็ต้องใส่ขันไว้นะครับใส่ขันน้ำดื่มนะครับ ไว้อย่างนี้ นั่งกินรับประทานอาหารแล้วก็ตักข้าวโดยใช้มือกินแบบ นี้ครับ มีผักผลไม้ผักแต่ก่อนก็ผักง่ายๆนะครับอย่างใบมะม่วงนี่ก็เป็นผักได้ครับเป็นผักผักผักแก้มมีแกงทางใต้ก็แกงส้ม ผัดหมูอะไรอย่างนี้นะครับ นี่คือ อดีตที่ผ่านมาแต่ปัจจุบันมีการวิวัฒนาการครับน้ำก็กลายเป็นน้ำแข็งใช่ไหมมีน้ำแข็งกินฮะมีแก้วนะครับมีแก้วเป็นใส่น้ำแทนแล้วเห็นไหมครับว่า มีแก้วใส่น้ำแทนเป็นน้ำแข็งครับเอากินก็วิวัฒนาการมาเป็นใช้ช้อนมีช้อนใช้สำหรับตักอาหารเข้าปากครับ อ่า ก็ดูแล้วประเพณีของคนไทยตั้งแต่โบราณ คงต้องขอบคุณบรรพบุรุษ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเรานะครับ ที่ จัดไว้ให้เราดูแล้วก็นั่งกินเป็นวงนี้สิบคนยี่สิบคนก็นั่งกันสนุกสนานนะ พบปะกันในการกินแล้วก็ คุย ประชุมกันต่างๆเฮฮากันในฐานะ พี่น้องพ่อแม่ลูกหลานครับนี่ก็อีกรูปแบบของวิวัฒนาการหรือว่าวัฒนธรรมของคนไทยเราได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ ภาพอย่างนี้ อย่างที่ได้แนะนำคงจะหาดูยากแล้วครับในปัจจุบันนี้ครับ ขอนำมาย้อนยุคให้เพื่อนๆได้ฟังได้ชมนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามถ้าประทับใจก็อย่าลืมแชร์ครับเพื่อนๆครับ อีกรูปแบบ ความคิดหลากหลาย ต่างๆนะครับ ช่องนี้เราได้ทำทุกกระบวนการทุกทุกทุกรูปแบบ เอามารวมกันนะครับแล้วแต่ถนัดทางด้านไหนทางช่อง YouTube ท่านก็จะจัดการให้หมดเลยครับขอบคุณ YouTube และขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ว่าติดตามมาตลอดครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ ถ้าซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะนะ ซื้อซื้อหวยก็ให้รวยตามต้องการนะครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับที่ติดตาม